สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับก็พบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับวันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนคุณผู้ชมมากินข้าวด้วยกันข้าวของเราวันนี้นะครับเป็นข้าวมันไก่นะครับผมข้าวมันไก่ทั้งตัวเลยวันนี้ก็ต้มเองนะครับผมนี่คุณผู้ชมเปื่อยหรือยังไม่รู้นะครับอ๋อน่าจะเปื่อยแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันหลุดแล้วนะครับผมน่องหลุดเลยนี่
เนี่ยเวลาขายอยากให้เขาขายแบบเนี้ย
เอา
เพราะว่าแบบเวลาไปซื้อข้าวกล่องเนี่ย <laughs> มันมีอยู่3 ชิ้นสองสามชิ้นแค่นั้นแหละ
เอา ถ้าเขาใส่เยอะแบบนี้เขาก็เจ๊งสิครับคุณอานนท์
<laughs> มันแบบมันขัดใจไงเวลาเรากินแล้วมันแบบ
คุณอานนท์ไม่รู้เรื่องเลยอะให้
มันไม่ได้ขัดใจมีแต่ข้าวอ่ะ
คนซื้อก็อยากจะได้เยอะคนขายก็อยากจะให้น้อยๆ
<laughs> เอากำไรว่างั้น
อันนี้น้ำซุปครับทุกคนนี่
<laughs> โอ้ยมีไก่ข้างในด้วย
ซดน้ำซุปก่อนเสียงไม่ค่อยมี
อืม
เป็นไงน้ำซุป
อืมเข้มข้น
สุดยอดเจ้มจ้น
นี่มันลอยข้างบนนี่
มาคุณผู้ชมครับผมกินข้าวมันไก่ด้วยกันครับวันนี้ก็ไก่ทั้งตัวเลย นี่ ข้าวคนละ1จานเล็กๆนะครับผมไม่ใหญ่มากแค่นี้เองนะทุกคน
แต่อัดเยอะมาก
<laughs> กินด้วยกันครับนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มราดเลยด้วย
ฮะ
นะ
ราดเลยแต่ผมไม่ค่อยใส่น้ำจิ้มเท่าไหร่
อย่างเงี้ยได้ไหมนี่ ผมชอบขิงนะทุกคนน้ำจิ้มขิงอ่ะถ้ามีขิงแบบหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ โอ้โหพริกด้วยนะสุดยอดเลย
อืม
นี่มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน ข้าวมันไก่
อืม นี่เนื้อติดหนัง
เป็นคนชอบกินเลือดไหม
ชอบ มันดีต่อสุขภาพ
นี่พี่ใส่เป็นเยอะ เลือด ข้าวไม่
ตอนเด็กคิดว่าเป็นตับ
ตาบ
คิดว่าเป็นตับตอนเด็ก
ฉีกไก่โชว์ก่อน นี่ ไก่ต้มเองอ่ะทุกคนเป็นไงเป็นไงนี่ อ่ะ
นุ่มมั้ย
คุณอานนท์
<laughs> วางเนี่ยโอ้โห
เขา แง่นเลยแง่นเลย
จะเริ่มจากตรงไหนก่อน
น่องนี่อร่อยอร่อยสุดละเนื้อเยอะ ร้อนๆเลยนะทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยากจะใช้มือมากเลย มือยุ่มใส่ปาก
อืม เปื่อยเลย
ไปเนาะ ต้มไว้1
ยุ่ย
ชั่วโมงอ่ะทุกคน มันร้อนมาก
โอ้โห ฉีกมาเยอะเกิน จะตักข้าวไงล่ะเนี่ย
กินไก่ไปก่อน ข้าวที่หลัง
โอเค
ข้าวไม่หมดไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ไม่กินตอนเย็นได้นะครับผมเรากินไก่กันก็ได้ นี่
เฮ้ย
เป็นไงครับ
ไก่ยังนุ่ม นุ่มมาก
อันนี้ต้มใส่ใบเตยด้วยนะทุกคนมันจะหอม
เหรอ เราไม่ได้กินเลย
อ๋อ ใครพูดงั้นนะ
ไม่ได้กินจริง แต่ไก่นุ่มมาก
มันขัดกันไหมเนี่ยบอกอีกคนบอกหอมอีกคนบอกไม่ได้กลิ่นนะ มันขัดกันนะเนี่ย
ก็ไม่ได้กลิ่นจริงๆอ่ะ จมูกผมไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ คนต้มมันได้กลิ่นเพราะว่าไปเด็ดใบเตยมาเอง
มันก็ได้กลิ่นแหละแต่มันกลิ่นจาง
ไง
ๆไก่นุ่มมาก
ไปซื้อเขากินไม่จุใจใช่ไหม
แห้งด้วย
ต้มกินเองแบบจุใจไปเลยไก่เป็นตัวเลย
ต้องแบบ
นี่
อืม
<laughs> สุดๆ น้ำซุปไม่ต้องกลัวข้าวติดคอ มีพร้อม
เวลาขายก็เปิดทำขายเยอะๆอย่างนี้นะพี่เกมผมยังมาซื้อทุกวันเลย ไก่เป็นตัวเงี้ย
เจ๊งดิครับผม
อืม
ไก่เป็นตัวแบบนี้ ขายถาดละ400อ่ะ ข้าวสอง เนี่ยชุดนี้เลย400เอาไหม
ไม่เอา
เอ้า
แพงไป สัก250ก็ได้
บ้า 250คุณผู้ชม250ไก่นี่170กว่าบาทแล้ว
ขาย400
ข้าวอีก200กว่า
อืม
อะไรน้ำซุปอะไรอีกก็ขอข้ามมืออีกสัก100-200ได้ไหม
ข้าว200โอ้โห
<laughs>
แพงยันข้าวอะยุคเนี้ย
เอา ชุดหนึ่ง400เนี่ย
ผมว่าไม่มีใครซื้อถือละ
ไม่แพงหรอก ไม่แพงหรอก400
ไม่มีใครซื้อไม่แพงเดี๋ยวไม่มีใครซื้อ
ทำไม
250เดี๋ยวคนซื้อเยอะเชื่อผมดิ
250ก็เตรียมเจ๊ง
แต่ไก่ตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึงอะไรอย่างงี้
ไม่มีครับไข่ตัวเล็กอะ <laughs> ลูกไก่อะไรเงี้ยนะ
ไก่น้อย
ไก่น้อยเลย เฮ้ย
อ่ะ
ตกไปหลุมบุญ
อืม
กินแตงบ้างเอาแตงว่ายังสวยนะฝั่งนั้นน่ะ ผัก
อืม
คนชอบเลือดเอาเลย อย่าหั่นเด้
ใหญ่ไปไม่เอา ชิ้นไปเริ่มเทิม
ขิงไม่มี ถ้ามีขิงเยอะๆนะผมชอบมากอ่ะ
อืม
ไม่ชอบน้ำจิ้มเหรอ
ชอบแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยใส่น้ำจิ้มเวลากินข้าวมันไก่
เฮ้ย นี่ไงน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มขอซื้อเข้ามานะทุกคน
ถ้าใส่ก็เหยาะนิดนึงผมอะ
น้ำจิ้ม
ไม่ค่อยชอบใส่เยอะไม่รู้เป็นไร
น้ำจิ้มน้ำจิ้มขอซื้อเข้ามานะเนี่ย น้ำจิ้มทำเองไม่เป็นครับผม
อืม
ต้องเปิดดูใน YouTube ก่อนถึงจะทำได้อันนี้ยังไม่ได้เตรียมทำน้ำจิ้ม
ถ้าเปิดดูทำน้ำจิ้มอีกก็นานอะ
ทำได้หมดทุกอย่างแหละทุกคนเดี๋ยวนี้เนาะมันมีสื่อให้ดูเลย
อืม เยอะแยะ
ทำได้ แต่จะออกมาอร่อยหรือเปล่านั่นแหละ แต่สำหรับพี่มันออกมาแล้วมันอร่อยไงใช่ไหม
อื ม
ใช่ไหมล่ะ
อืมอร่อยก็อร่อยยอให้นิดนึง
เดี๋ยววันหลังไม่ทำให้กินละ
โอ้โห อยากไก่นุ่มมาก อืม ต้มใส่อะไรบ้างพี่เกม
ไม่ใส่อะไรเยอะเลย
เอาน้ำลงไก่ลงต้ม
แล้วไม่เมนี่ไง ไม่ครบเหมือนคนอื่นเขาที่เขาทำ
อืม
อันนี้เราก็ใส่แค่ ซอส น้ำตาล เกลือ อะไรใบเตย พอแค่ให้มีรสพอแล้วกิน
แต่นี่ว่าผมอร่อยนะอร่อยกว่าที่เขาทำขาย
ทำกินอ่ะ ทำกินเองอ่ะไม่ได้ทำขายแล้วก็ใส่พอที่เรามีก็พอนะครับผม น้ำตาลกรวดอะไรก็ไม่มี ใส่น้ำตาลนะนี่แทนตาลปี๊บ
ต้องผมว่าอาจจะเป็นเพราะไก่มันไม่เย็นด้วยแหละไก่มันยังร้อนอยู่ มันเลยแบบอร่อยอ่ะ อืม
ข้าวอร่อย
นะกินข้าวต่อ
นี่ก็เต็มเลยครับผมเนื้อเต็มเลยเนี่ยทุกคน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ กินเลือดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
อืม อืม ได้กินละ ทำไมน้ำซุปได้กลิ่นใบเตย
อ้าวกำลังได้กิน
ใช่
แสดงว่า จมูกเริ่มมีปัญหานะครับผม
โควิดป่ะเนี่ย
โอ้ทุกคน เอาโยนนี้ดีกว่า
เนี่ยซดน้ำซุปแล้วได้กลิ่นใบเตยเลย
นี่
อืม
เอามันออกที่มันเหม็น กินให้หมดนะข้าวอ่ะ
พี่เกมบอกเราเองครับ
ไม่หมดเดี๋ยวผมเก็บไปกินตอนเย็นได้ครับทุกคน
งาน
เดี๋ยวกินพออิ่มเนาะนี่
คือช่วงนี้มีเกมลดน้ำหนักไง เลยอยากแบบหุ่นผอมเพรียว firm อยากหล่อ
อยากหล่อเขาบ้างไง
อ่ะ
อยากจะหน้าเล็กเหมือนคนบางคนบ้าง
ก็ต้องลดน้ำหนัก
บางคนเขาหน้าเล็กนะครับผมหน้าผอมเนี่ยกับผีปอบไม่ใช่
<laughs>
เหมือนกับผีโพงเอ้ยไม่ใช่
ผมออกกำลังกายไง
อ๋อ แต่หน้าดำนะฮะ
อ่ะ
หน้าดำนะทุกคนนะ
มันดำสิวอะ
สิวขึ้นเต็มนอนดึก
สิวขึ้นเยอะมาก
ไม่ยอมหลับยอมนอนครับผมสมหน้า
มันบุง่วง
ก็ออกมาเป็นสภาพนี้แหละ ตอนนั้นหน้าใส ดูแบบหล่อขึ้นมาเป็นคู่เป็นคนขึ้นมา
ตอนนอนประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งประมาณนั้น
ตอนนี้เหมือนกับ
ที่สามที่สี่
ตอนนี้เหมือนคนติดยา
โอ้โหเกิน
จริง หน้าดำปี๋อะผอมๆ
แต่เวลาหน้าผมสิวขึ้นเยอะแล้วตามันจะโบนะ ขอบตามันดำด้วยอ่ะ
นั่นแหละ คนเล่นยาไง
ไม่ใช่ละไม่เคยยุ่งครับยาเสพติด
เดี๋ยวพระท่านจะลงโทษอย่างหนักไม่ทำดีกว่า
น้ำหอมใบเตยมาก
เป็นโควิดยังมันซดถ้วยเดียวกันอีก เป็นป่ะเนี่ย
ฮะไม่ได้ไปไหน
บ้านเราติดเยอะด้วยทุกคนโควิดเต็มเลยอ่ะ
โรงเรียนผมปิดยันปิดเทอมอ่ะขึ้นม.4 เปิดเทอมม.4 พอดี
ติดแล้วก็รักษา
แต่ทางที่ผมว่
อยู่กับมันให้ได้
าจะติดดีกว่า save ตัวเองไว้ก่อนดีกว่า
ทำไง
ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนอ่ะ
ทำไงมันจะติดอ่ะ save ได้ยังไงมันก็ติดอะถ้าไป
ถ้าไปที่อื่นไงถ้าเราอยู่บ้านมันก็ไม่เป็นไร
ก็มันต้องไปอ่ะมันต้องมีการมีงานมันต้องทำงานอ่ะมันก็ต้องเจอคนอ่ะ
ใช่ไง
ติดก็คือติดนั่นแหละ ติดก็รักษา
แต่มันหายเร็วนะ
ติดโควิด ไม่กลัวเท่าไหร่ถ้าติดเอสนี่เลย
<laughs>
พอหว่าไปทั้งชีวิตนนระวังเถอะ
บอกตัวเองก่อนครับ
นี่ โอ้พริกมันอยู่ข้างล่างทุกคน
ทำไมใส่น้ำจิ้มเยอะจังอะ
พี่ชอบอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยชอบน้ำจิ้มเท่าไหร่ น้ำจิ้มเขาอร่อยแหละแต่ผมไม่ชอบใส่ไม่รู้เป็นไร
ไม่ชอบเผ็ดหรอ
ชอบเผ็ด แต่เวลากินข้าวมันไก่รู้สึกแบบ ใส่น้ำจิ้มแล้วมันไม่เข้ากันอ่ะ ถ้ากินแบบจืดๆอ่ะ ข้าวมันๆเนี่ยอร่อย
ใส่ไม่เข้าแล้วเขาจะเอาน้ำจิ้มมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มันเข้าแหละแต่แล้วแต่คนชอบ
อันนี้อยู่ที่คนแล้ว
ใช่
คนผีบ้าไงทุกคน ไม่กินอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาชอบ
ไม่เกี่ยว
เขาตัวเองไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ้าวอะไรอ่ะก็มันความชอบส่วนบุคคลไหม
จะเอาน้ำจิ้มอย่างเดียวอีกแล้ว ลืมไก่ นี่น่องไก่
เดี๋ยวสมมุติว่าแบบพี่เกมชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแล้วผมไม่ชอบเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันไหม
ก็เห็นชอบตามพี่หมดอ่ะ
พี่มิกกันนะ <laughs> ฮะ พี่มิกหรือใคร
ง่าย
<laughs>
ไม่คนสไตล์ ไม่ชอบวับ
เขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่ไงเขาต้องชอบผู้หญิงที่แบบ สมส่วนหน่อยตัวบึก
แต่เห็นแบบพี่มีเฟซใครนี่ตามไปแอดตามพี่หมดเลยนะ
เขา add มาทางนั้น เขา add มาทางนั้น
เห็นผมเป็นเฟซใครแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เขา add มาผมไม่เคย add ใครไปเลย
ไอ้นนท์มีทุกคนอ่ะมีไอ้นนท์อย่างนั้นทุกคนอ่ะ
เขาส่วนมากผมเป็นแบบ เขาไม่ค่อยได้เล่นเฟซอะแต่ก็มีคน add มาเรื่อยๆ
เอาให้ดูอ่ะแป๊บเดียว มีไอ้นนท์อยู่ได้ละ
อ๋อเกี่ยวอะ
แล้วก็มีไปเม้นเขาด้วย เห็นผมเม้นแล้วเม้นตามเขาด้วยนิสัยอ่ะ
อ๋อก็แซวเหมือนกันแหละ แต่เหมือนกันแหละไม่คิดเลยหรอก
อิ่มละผมอ่ะ
เลือด
เดี๋ยวผมจะไปกินไอ้หมูกระทะอีกทุกคน
หั่นดีกว่า
เอากินเยอะเลยเห็นบอกว่าอยากกินเลือดชอบเลือดอ่ะ เลือดไก่อันนี้เลือดหมูเลือดไก่
ไม่รู้
เลือดไก่
เลือดหมูกับเลือดไก่มันแตกต่างกันนะ
เลือดหมูมันจะสีเข้มกว่านี้ ใช่ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินข้าวด้วยกันข้าวของเราวันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ไก่ต้มทั้งตัวเลยนะครับผมน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับผมข้าวก็อร่อยนะครับผมนุ่มนะครับไม่แข็งน้ำซุปก็อร่อยนะครับผมอร่อยหมดเลยนะฮะ
ตัวบิ๊ก หอมหอมใบเตยมาก
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้ก็มากินข้าวกินปลาด้วยกันพบเจอกันในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับไม่รู้จะกินไหวเปล่าเนี่ยผมกินข้าว